ที่เราอยู่ตรงเนี้ยบริเวณศาลเจ้าโจวซือกงทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเนินหลังเต่าคือความหมายมันดีคือมันอายุยืน และมันเป็นตัวแทนของดาวเหนือส่งเสริมให้พวกเราได้ดีมีสุข9 วันดาวมันก็จะเปลี่ยนดวงเปลี่ยนดาวไปใหม่เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นไปไหว้มันก็ไม่ได้ผลเท่ากับตอนนี้แล้วอยู่ๆไปไหว้ขอเขาเนี่ยเขาไม่ให้หรอกมึงต้องเอาอะไรมาแลก ก็คือการกินเจ มันยากสำหรับคนไม่เคยกินเพราะว่ามันหมดเรี่ยวหมดแรงแต่การกินเจมันคือความตั้งใจเมื่อเราเอาสิ่งนี้ไปแลกองค์กิวอ๋องหรือองค์กิวอวงก็จะให้สิ่งตอบแทนแก่เราสิ่งที่แลกยากที่สุดก็คือการเอาชนะใจของเราเอง ให้กูเดินบ้าง ฮะ
ที่อาจารย์บอกว่าจะช่วยอะค่ะ
ปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่
ดีใจด้วยนะครับ
ในทุกสีนี้เขาว่าจะเรียบร้อย
ดี
1 ปีครั้งเดียวอันนี้สำคัญที่สุด
เอา พระสวดพอดีไปนอนให้เขาสวดไป แต่มัน happy ใช่ไหมเราโดนด่าแล้วมันรู้สึกมันเป็นยังไงอารมณ์มันเป็นยังไง
มันแบบเหมือนอยู่
เรารอคอยสิ่งนี้มานานแล้วมันมาปะทะอย่างนี้ใช่ไหม เรารู้ว่าเราพิมพ์เงี้ยแม่ด่าแน่เราก็จะพิมพ์ใช่ไหมโรคจิตหมู่อุปทานหมู่ใช่ไหมว่ามึงก็ไม่ได้เป็นคนเดียวไงมันเป็นกันทุกคนเลย
แม่อย่าหนูหน่อยสิแม่
มันจะมาเอาเทียนใหญ่ 6,500 จ่ายตังค์ด้วย เราจะรักพี่ตอนเขาจ่ายตังค์เอาให้ใหญ่กว่าใครเพื่อน จะไหว้เผื่อทุกคนเลยให้มันจบที่เรากลัวเจ้าไม่เห็น5 อันหนมตุ๊บตับเอามาแก้บนกูพรุ่งนี้กูตัดขาเก็บเดี๋ยวเอาไปกินจริงนะเนี่ย
จริงค่ะ
กูชอบใหญ่ๆยาวๆ คือถ้าว่าอย่างนี้เจ้าไม่เห็นปีหน้าไม่มาแล้ว อย่าจับควยอย่างเดียว ข้าพเจ้า ชื่อขอปวารณาตัว เข้าพิธี ถือศีลกินเจ มีกี่ตัวเนี่ย เอาหมดเนี่ย เห็นเวลาเลยมาวันนี้แต่ไม่คิดว่าจะมารอกันในขนาดนั้นน่ะ
เต็มเลย
บุญนะเนี่ยได้เจออ่ะ
รักษาร่างกายสุขภาพดีแล้วเงินมันก็ดีไปเอง ถ้าไม่แข็งแรงอ่ะมีเงินเท่าไม่มีประโยชน์หรอก ถ้าแข็งแรงไปไหนก็ไปเที่ยวกับลูกหลานได้
จริงค่ะให้อาจารย์ดูดวงนะ
เลิกดูไปแล้วอะสิ มาช้าไป3 ปีแต่ก่อนนะดูอยู่ เพราะถ้าดูให้คนนี้และอีที่เหลือล่ะ ตาช่างไม่เท่ากันนะเด็กล่ะ
อาจารย์นี่น่ารัก
ขี้เกียจอ้อมอ่ะ
หน้าตาน่า
ไม่ก็คือไม่ ได้ก็คือได้ แต่บางคนเขาทุกข์จริงๆ เดือดร้อนจริง ๆ อันเนี้ยดูให้ฟรี แต่นี่ก็ไม่ได้ทุกข์อะไร ก็แค่อยากรู้ว่าแม่นหรือเปล่าเฉยๆแต่ชิวเก้าจะไปตลาดพลู
แล้วเจอกัน
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ถ่ายกับพรุ่งนี้ก่อน
อ๋อ
ไม่มี VIP ลบ กี่ขวบแล้วล่ะ
11 ขวบ
รู้จักไหมเนี่ยใคร เบื่อไหมเจอบ่อยๆนี่เบื่อไหม กูเนี่ยเบื่อไหม สิ่งที่เราได้ก็คือตัวเราเอง ไม่มีใครมาได้แทนเราได้ ไปฝากการกินเจได้ไหม ไม่ได้ มันกินแทนกันไม่ได้ เราไปอ้วนแทนคนอื่นได้ไหม ไม่ได้ เราไปขี้เยี่ยวแทนคนอื่นมันก็ไม่ได้ เพราะนั้นการทำตรงนี้เป็นสิ่งเดียวที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่แม่งต้องใช้วินัยมาก ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยหมอดูคนนี้แหละ จะบอกว่าให้ทำเพราะไม่ต้องมาจ่ายเงินให้หมอดู แต่มึงต้องจ่ายให้กับตัวมึงเอง มันมีค่ามากกว่าเงินที่ให้หมอดูลำบากแต่ลำบาก แต่พวกมึงก็รักกู พอมีคำว่ารักและศรัทธามาเนี่ยมันจึงไม่มีคำว่าลำบาก มันมีแต่คำว่ากูต้องไปให้เจอเขาให้ได้ แม้ว่าไปเนี่ยจะไม่ได้ไปถ่ายรูปคู่หรอก แต่มันมีความสุขทางใจ กูบอกแล้วว่าคนอื่นไม่เข้าใจ พวกมึงจะรู้ด้วยตัวมึงเอง ว่าติดตามกูแล้วได้อะไรต้องหุงข้าวให้สุกได้ หุงคนมันก็ต้องสุกเหมือนกัน และความสุขที่มึงจะได้มึงต้องหุงเอง